แม็กกี้ เก็บภาพบรรยากาศโนนศิลาวันที่2ค่ะ แม็กกี้ก็ถึกอยู่ค่ะเพื่อนๆกรุ๊ปคลิป สองฝั่งนะคะให้ดูบรรยากาศสวยๆเลย อ้ายเราก็หยกโบกมือให้ อ้ายเราก็หาปลาหาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วค่ะพี่น้องฝั่งโน้นจ้าตัวใหญ่เวอร์ คุณยายนะคะยังสู้ขึ้นห่างสู่วัยรุ่นนะจ๊ะต้องยอม ความปังของคุณยายแข็งแรงเวอร์ โอ้ยยาย่าพี่ญาญ่ายังคงทำแต้มได้ดีเยี่ยมนะคะ เอ้ยญาญ่ามาเปลี่ยนบังตึกกัน เร็วๆ ไหนบอกว่าจะเปลี่ยนที่ไง อย่าเชิดนะจ๊ะ เอาขาสะดุ้งน้องเอา นู่นค่ะ เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย ค่ะ ถือบ่ พี่ญาญ่าก็ยังคงทำแต้มได้นั่งถือหม่องมือนี่พี่น้อง เอื้อยญาญ่าตั้งถือหม่องมือนี่นั่งคือทำแต้มน้ำมูเลย เมื่อวานนี่พี่ตองกับน้องแม็กถือดีครับ แม็กกี้ต่อเนื่อง เมื่อวานนี่ป่าห้ององเององเองอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย วิวทิวทัศน์สวยๆ กับ ไม้ไม้มือนี่ก็อยู่ไม้มือนี่อยู่วันที่2แล้วเด้อค่ะอยู่โนนศิลาค่ะอยู่ต้นตาล2ต้นเนาะอยู่ดอนตะปูหลังโบสถ์เก่าสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาที่เคยมาก็ต้องรู้จักที่มาหาป่าอยู่นี่เนาะ โบสถ์เก่าโนนศิลาจ้า ปวดมือ นกสะดึงบ่ถือป่าจะเทีย ถือแล้วเห็นบ่ โอ้ยมื้อนี้พี่ย่าถือดีดีเดี๋ยวสู่อยู่น้ำเลิงติเหรอ สอง โอ้ยขึ้นเรือไปแต่ย่านเทปตนี เป็นบ่ เต้นราคาทั้งนุ่น
จังได จังซี่ก็ไปได้อยู่ คือจังมังหัน
นุ่นเจ๊ช้างนะคะนางเอกมิวสิกช่องเราเหมือนกันนู่น ป่าเต้นหนาหนาเจ้ายาย ป่าเต้นหนาเจ้ายกแม่ ข้าตะเบิดเบิงผู้ชายเนาะ
ธรรมดาล่ะเนาะคำมา
ล่าเหยื่อในน้ำเจกู
ทั้งสอง
ไม่มีแต้ม ไม่มีแต้ม
อาจารย์2,000โอ้ยดอง
สองสาวค่ะฝั่งนู้นฟ้านะคะ
โอ้ยน้ำจริงขาว
ต่อเนื่องกับน้องสาวแม็กกี้ บรรยากาศสวยๆยามแลง
เปลี่ยนนั่นน่ะ
จมลงลึกมาเลย
มา
ได้เลยเฮลากค่าอยู่ <laughs>
มาอยู่กับคุณตาบ้างค่ะลุ้นกันละมุนละมุนกันไปเลย
โอ้ยที่นี่ก็ลดล่ะ
เมื่อเนี้ยมาหลายดอก
สะดุ้งนะมาว่าทุกคน
ไม่โดดนะ
ไม่ยกเหรอ
ไม่โดดนะ ไม่เน้นตัวเล็ก
เลิศ
อาจจะบิ๊กบิ๊กบ่
คัดใจครับพี่
ตัว
พอแล้วปลาบอก
อาจจะเจอพอเน้นตัวเล็กเป็นถึง3 เส้นอยู่นะ
มาถือป่าเริ่มเชื่อนกันเมื่อแล้วพี่น้อง
ไม่มีแต้ม
ตายแล้วเจ๊ ไม่ วันนี้อยู่ใหม่ๆนนศิลาค่ะ เจ๊ทางยกโชว์หน่อย
หันไปบ่แลดโอ้ยบ่แลด บ่อัน ไล่เนาะ
นู่นค่ะเจ๊สร้างเฮา เมื่อวานนี้นางเอาทีหนึ่งบาทละ5 โล 6 โลค่ะ คนนี้คือปังสุด
ไข่ ที่ไม่กินปีไก่ไหม ไข่บ่หลายคนไหนดิ มวยไงเหรอวะนี่ ว่า มวยก็พูดนี่แล้ว ตาย ไก่เนาะ
อุ้ยยกบุญวันบุญวันวันมันบัดเชิญเนาะพี่น้องเอ้ย จุยถูกตัวใหญ่อีกแล้ว คนเดียวเลยเนาะ ตายละ วันนี้นางเอาคนเดียวนะยะคนอื่นพักก่อน คอยดูนางจะได้วันละ10วันนี้นางจะได้ทีละ5 โล 6 โลนี่ยะ ทำต่อน้องสาวคนเล็กจ้ะแม็กกี้ ผลมีเสียงเพลงให้ฟังผมเด้ ฝั่งนี้คุณแม่ยกน้ำลึกมากนะคะแต่ก็ถูกดีอยู่เด้อ อันนี้คือยกธรรมชาติเด้อจ้าโนนศิลาน้ำไหลลงเขื่อนเนาะอันนี้บ่ได้ลงป่าเด้อค่ะ ปังแหม
ไม่มีแต้ม
เสื้อส้มกันบ้างค่ะปังเวอร์ แก่แต่ยกเก่งเวอร์
เขาก็มีแรงซะเนาะนี่
นี่สะดุ้งพี่ตองนะคะไม่ได้ยก
อันหนาป่ะ เป็นเรื่องไรสด ติดตามดิ
ไอ้ตามรัก
น้องตองรักบ่
กระเทยลูกอีสานค่ะเปลี่ยนช่องค่ะช่องนี้ดีค่ะไปดูเลยค่ะมีแต่กระเทยหากินค่ะ
กระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
เกิงเนาะ
ได้ไหม ยกโชว์ตัวใหญ่ๆ
โชว์
บรรยากาศสวยครับเนาะพี่น้องงามแฮง แหกวันข้างเล่าสวยๆ พุ่นผู้ใดถือป่าใหญ่พุ่น ป่าใหญ่ถืออยู่ข้างล่างพี่น้อง คุณยายค่ะยังถูกดีประจำค่ะยืนห้างสวยๆยิ่งกว่าวัยรุ่นยืนจ้า หันหน้าหันหลังแข่งกันจ้ะพี่น้อง เอาแม็กกี้ตัวใหญ่ๆฟาดก็ดู ป้าหยัง น้ำแตกน้ำแตนนะท่าน
วางเถอะวันนี้ค่ะกิโล
วันนี้รีบเก็บภาพนะคะส่วนใหญ่ปลามันจะถูกช่วงประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มแต่ว่าจะเก็บภาพบรรยากาศตอนแรงๆให้ตอนแรงๆก็จะถูกห่างๆจังสิล่ะ ถูกห่างๆจังสิล่ะ เบิ่งดาวห้าวดาวคนใหม่ญาญ่าบุษดี ถูกทุกรอบเนาะ10 โลหรือยังนี่
ค่ะ
พุ่นพระได้ป่าสวายอยู่ข้างล่างครับพี่น้องเพิ่นถือ ผู้ใดได้ล่ะเจ้ ไกลไปเราก็ลุยน้ำไปถ่ายภาพสวยๆมาให้ไม่ได้นะคะข้างล่างถูกปลาสวายใหญ่วะสัน พระอาทิตย์กำลังตกดินวิวสวยๆ ป่ากับว่าถึกมือนี่ มันมือที่สองแล้วพี่น้อง
ย่อบ่สะดุ้งค่ำเลย
โอ้ยายเมื่อวานนี่ได้พอแล้วจ้า จ้า
ไม่มีอะไรเลย
นี่ค่ะบรรยากาศภาพสวยๆโอเคเพื่อนๆเก็บภาพบรรยากาศของวันที่2อยู่โนนศิลานะคะทาหลังโบสถ์มาให้เบิงกะบ่ค่อยถูกค่ะ
ตาค้าง
ฝาก
กะเช่นเดิมผู้ใดรอได้กะประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี
เพื่อนเพื่อน ตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
2น่าจะถูกอยู่เนาะ โอเคค่ะสำหรับผู้ใดที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่องอู้ตัวบอกใหญ่นะคะน้องแม็กกี้ฟาด 3 จ้านางเอกช่อง
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ